จันทร์แจ่มตกใจผลตรวจอิมาน เคลิฟเป็นชายพร้อมตอบแล้วจะแข่งใหม่ไหม จากกรณีผลตรวจล่าสุดของอิมาน เคลิฟนักมวยสากลหญิงชาวแอลจีเรียมีโครโมโซม XY หรือโครโมโซมของผู้ชายรวมถึงมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กและไม่มีมดลูกซึ่งมีหลายฝ่ายเรียกร้องให้คณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC เรียกคืนเหรียญทองมวยโอลิมปิก 2024 ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์น้องบีนางสาวจันแจ่มสุวรรณเพ็งกล่าวว่าเมื่อรู้ข่าวก็ตกใจตอนแรกคิดแค่ว่าเขามีฮอร์โมนเพศสายเยอะกว่าแต่ไปอ่านข่าวบอกว่าเขามีอวัยวะขนาดเล็กของผู้ชายก็ตกใจ ซึ่งในช่วงที่จะต่อยกับอิมาน เคลิฟรู้แค่ว่ามีฮอร์โมนสูงกว่าผู้หญิงโดยเราสัมผัสได้มีความแข็งแรงกว่าผู้หญิงโดยการชกมวยนั้นหมัดหนักและมากว่าเอาเรื่องอยู่เวลาขึ้นชกแล้วปล่อยหมัดต่อยตนเองกระเด็นกลับหลังทราบเรื่องว่าอิมาน เคลิฟเป็นผู้ชายตนก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะการแข่งขันได้จบลงแล้วขึ้นอยู่กับทางด้านโอลิมปิกจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเมื่อถามว่าอยากเจอหรือชกแก้มืออีกไหมน้องบีตอบว่าไม่ดีกว่าตอนนี้นักกีฬาชกมวยจะมีการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์เอเชียที่จะแดนปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ขอฝากให้กำลังใจนักกีฬาชกมวยที่จะไปแข่งขันด้วยด้านนายวิจารณ์พลฤทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าตนเองเพิ่งได้รู้เรื่องดังกล่าวจากสื่อแต่ถ้าทางโอลิมปิกจะว่าอย่างไรก็ต้องยึดตามนั้นอยู่แล้วสำหรับเรื่องเหรียญจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ทางโอลิมปิกก็ยังเงียบอยู่